สวัสดีครับไอติมครับผมวันนี้สิมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับผมเครื่องเคียงเขาเตรียมไว้มีนี่ครับ ไก่หน่อไม้ส้มผมต้มไว้แล้วครับผม ผักอีตู่ต้นหอมครับอีกตัวหนึ่ง ตะไคร้ครับหัวสิไคร้ครับผม เดี๋ยวอันดับแรกเอาน้ำแกงลงก่อนผมต้มเลยเด้อครับอันนี้นะ ครับโขลกเผ็ดไปแล้วบางคนก็ใส่ข้าวเบื่อบางคนบ่ใส่ข้าวเบื่อครับผมใส่แต่เผ็ดลงไปแล้วก็จะมีน้ำแกงครับผม ลงไป โอเคใส่ประมาณนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวท่าสักครู่ครับผม ให้มันเดือดจักหน่อยเราจังมาใส่หัวสิไคร้ลงไป ให้มันหอมขึ้นแป๊บเดียวครับน้ำแกงเดือดผมใส่ลงได้เลยตะไคร้ เดือดจ้าดเลย ก้นโขงลงไปอีก บ่ใส่ข้าวเบื่อด้วยครับผม แกงน้ำใส่ โอเค ใส่ลงไปให้น้ำนัวมันออกครับผม เนาะ ปิดฝาไว้พี่น้อง เดือดแล้วได้พี่น้อง คนไปในยังหน่อยครับผม ไก่ลงไปข้างล่าง ปิดฝาไว้ยังหน่อยครับผมเราจะมาปรุงกัน ให้ไก่เพิ่นสุกเนี่ยใส่ประมาณ10หรือ5 นาทีนะครับสุกเร็วเนื้อไก่ครับผม มันบางเนาะลองชิมมันก่อน ปิดไปจังหน่อย เหลือ2ซับ2ผักครับ2ซับใส่มีผักอีตู่ไฮไลท์นะครับ ไม่หอมหอมเลยเก็บมาข้างหน้ายามหนาวมันจะเป็นดอกได้กบ ลงมาในกันเลยนะ แมงลักที่ผักอีตู่ เรียบร้อยพี่น้อง โอเค ปิดฝาเทอร์โบจังหน่อย ปิดครับปิดแก๊สเดี๋ยวเรามากินข้าวหน่อยกันครับจับจานจับตักใส่ถ้วยใส่หยังไว้ครับผมนะชมเลย คือให้น้ำมันหอมเลยมันออกจังหน่อยครับผมแล้วเรามากินข้าวหน่อยกันเนาะ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ครับผม หน่อไม้อย่างเนาะเขาเอิ้นหน่อไม้กิมซุงหน่อไม้หอมหลายคนก็เอิ้นครับน้อยใหญ่นี่แหละเพิ่นนะไม่ส้มไว้เพราะมันออกหลายครับผม เราจะไปกินข้าวกันเลยครับตอนนี้นะ ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ในด้วยครับผมคลิปใด ก็ดีครับผม ครับผม เป็นกำลังใจให้หน่อยครับผมสำหรับวันนี้เราไปกินข้าวกันครับผมมีแกงหน่อไม้ส้มนะครับผม แล้วก็ ไก่อบบ่แม่นครับ โอเคครับฝากไว้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับผมครับ